สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สวัสดีครับ สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์พยากรณ์นะครับ มาแล้วนะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้
ไม่ใช่เฟซ
นะ
<sighs> โอ้มีความทรงจำด้วยวันนี้ เอ้า ทำไมหน้าเฟซนี้มันไม่มีอ่ะ เอ๊ะ ท็อปไปทำ อันนี้ที่ไหนอ่ะ เข้าไปที่ไหนอ่ะทำไมหน้าเฟซไม่มีอ่ะ
ที่อยู่หน้าเฟซเนี่ยแหละเขาไม่ต้องการให้เห็นละมั้ง
หน้าเฟซโอไม่มี
อืม
เข้ามาเห็นปะไม่มีอ่ะ
อืม
ท็อปไปโพสที่ไหนอ่ะ
ไม่ได้โพสต์ก็หน้าเฟซเนี่ยแหละ
ใน หน้าเฟซเพจหรือว่าโอ้ สิริกรอภิรัตน์
นี่ไงอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นี่ไง
ทำไมไม่ขึ้นนะ
ก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดูก่อน นี่ไง มาแล้วเนี่ย อืม
ทำไมโอเข้าไม่ได้อ่ะ
มันช้าเดี๋ยวโอ้มันลิงก์ช้าเดี๋ยวเขาแชร์ออกไปก็ได้ อืม
เออเข้าได้ละ
มันช้าแค่นั้นเอง
ตกใจหมดเลย
มันช้าแค่นั้นเอง
อ่ะจะได้ทำงานสักที เอาปิดเสียง <sighs> ไม่มีขึ้นมาไม่ช่องแม่งมัน แชร์เข้ากลุ่มก่อน ตัวหนังสือไม่ยอมขึ้นอีกละ ปัญหาเยอะเนาะ
อืมเขากลัวไง กลัวจะละเมิดเขามากเกินไป
ความคล่องตัวไม่มีที่นี่เลย
อืม
ไม่มี ใครเข้ามาก็ไม่เห็น เอาใหม่ เข้าใหม่ อ่ะ ไม่เห็นอยู่ดี มีคนเข้ามายังท็อป มีคนเข้ามาถามยัง
มีมาแล้วนะไง
โอ้ไม่เห็นเลย
ชื่ออะไร
ทางโพสต์ปักหมุดก็เขาเรียกว่าอะไรโพสต์ที่โอ้
อ้อ 35 มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนไหมคะเดี๋ยวดูให้นะคุณอ้อ
ไม่เห็น ไม่เห็น อ้อไหน
นี่ไง
อ้อใน
นี่ไงในเนี่ยไงเขามาแล้วเนี่ย
ต้องดูจากตรงนี้ใช่ไหม
นี่มุกก็มี
ต้องดูจากตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวดูให้แป๊บนึงโอ้
มุกอยู่ไหน
มุกมาแล้วคืนนี้มุกจะโทรหา คืนนี้พี่ดุ๊กจะโทรมาหาไหมมุกก็ถามไม่ทุกวันนะพี่ดุ๊กพี่ดุ๊กนะ
เขา
นะ
รักของเขา
พี่ดุ๊ก
เออไม่ขึ้นว่ะท็อป
เนี่ยของท็อปขึ้นอ่ะไม่เห็นมีอะไร
ดูดิ เนี่ยอย่างเงี้ยก็ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ของท็อปขึ้น
คือเขาพยายามปิดบังไม่ให้โอเห็นข้อความอ่ะ
ใช่เดี๋ยวนี่ของท็อปขึ้นแล้วไงนี่ไงสองของคนก็มาแล้วเนี่ย
เออของโอนี่ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวดูให้นะดูเห็นใครก็จะตอบคนนั้นมุกคืนนี้พี่ดุ๊กจะโทรมาไหมเอาแล้วนะ คืนนี้พี่ดุ๊กอาจจะติดต่อมาไพ่ว่า6เหรียญนะมีอาการติดต่อไพ่ว่างี้นะ อ้อ38มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนไหมไพ่บอกว่า
มองไม่เห็นข้อความ
มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนนะคุณอ้อนะ เขาปิดกั้นหมดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
โอ้
ผมพูดเลยผมรู้ผมเห็นทุกสิ่ง ในโลกเนี่ย นะ ไม่มีอะไรปิดกั้นได้
เซ็งละแชร์ความทรงจำเล่นเหนือ โอ้มองไม่เห็นข้อความ
เขาไม่ต้องการไงเขาไม่ต้องการ
คำถาม มองไม่เห็นคำถาม
ให้คนรู้เห็นไงว่าเกิดอะไรขึ้นกับหน้าช่องเอามาแล้วชื่ออะไรจ๊ะอ้อ38จะได้เงินไหมมีโอกาสได้นะ เฟือง25พี่ไก่เขาอยากจะสร้างอนาคตไปกับหนูไหมเรื่อยๆไหมคะพี่ไก่เขาอยากมีลูกกับหนูไหมใช่ไหมผมดูแค่ว่าเขาจะสร้างอนาคตกับคุณไหมเอาว่าตรงๆแค่นี้นะ3 วันนี้นะไพ่บอกมันอยู่ที่ตัวคุณต้องนำพาเขาอ่ะคุณเฟืองนะ มันอยู่ที่ตัวคุณอ่ะถ้าคุณนำพาเขาเขาถึงจะไปได้ถ้าคุณไม่นำพาเขาเขาไปลำบากว่าตามจริงอ่ะนะตัวคุณอ่ะต้องเป็นแกนหลักเลยแหละนะคุณเฟือง นะชื่ออะไรเฟื่อง25ตัวคุณนะต้องนำเขา เข้าใจไหม
อืม
เจ้าต้องนำเขา โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานในการดูทุกรอบ
อาจารย์โอไม่ดูเลยเพราะว่า
ไม่เห็น
เฟซมันไม่ให้โอเห็น
ใช่เขากลัวไง
คำถามของใครเลยแม้แต่คนเดียว
เขากลัวไงเขากลัว เขากลัวจะรู้มากเกินไป มา เข้ามาถามกันได้เพียงคนละ1คำถามนะ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะเมื่อ 9,999 แชร์แล้วก็ 1,999 แชร์ออกไปอีก โดยมีอาจารย์โอมาแชร์ออกให้ดู กวาง26แฟนต่างชาติวัยดิอะไรต่างวัยอยู่ดีๆเขาก็บล็อก IG หนู ไม่ติดต่อ ความจริงเขาตัดสินใจ เดินออกจากชีวิตหนูแล้วใช่ไหมผมไม่ดูจุดนี้นะผมดูแค่เพียงว่าช่วงเนี้ย
คือคุณกำลังน้อยใจอ่ะ
คุณกำลังน้อยใจคุณถามคำถามคุณมันเป็นคำถามน้อยใจนะคุณกวาง
แล้วจะให้ตอบยิ่งโดดดำดิดำเขาเลย
ดำดิ่ง
ดำดิ่งลงไปอีกอ่ะ
มันไม่ได้ตอบไม่ได้เรื่องแบบนี้ นะ
คือถามแบบเนี้ยมันจะทำให้ชีวิตดำดิ่งลงไปอีกทำไมไม่ถามคำถามแบบแนวสร้างสรรค์ให้ชีวิตแบบมีหวังขึ้นมาได้บ้างอะ
มันเป็นคำถามหาเรื่องเราดูให้ไม่ได้มันทะเลาะกันนะ เวลาคุณถามอะไรคุณต้องเห็นใจหมอดูชั้นสูงสุดพิเศษอย่างอาจารย์โอด้วยเข้าใจไหม อาจารย์โอเนี่ยก็จะเป็นหมอดู ตัก41การเงิน ไม่มีผู้แชร์นะเนี่ย โอ้จะปิดกั้นกันถึงไหนเนี่ยงงเลย พอคุณถามด้วยความน้อยใจแล้วมันก็กลายเป็นปัญหามากกว่า คุณเข้าใจป่ะ คุณพยายามอย่าถามด้วยความน้อยใจสินะ ถ้าคุณถามแบบน้อยใจปัญหาเมื่อเกิดกวาง26แนวโน้มความสัมพันธ์ของแฟนต่างชาติผมดูให้แค่ว่าดีหรือไม่ดีนะปัจจุบันแค่นั้นนะ3 วันนี้
อืม
ไพ่บอกไพ่มันมีเกณฑ์ทะเลาะอ่ะพูดตรงๆนะไม่โกหกนะ แฟนต่างด้าวอ่ะ
อย่าทะเลาะกันนะ
ไพ่มันบอกว่าไปในทางทะเลาะกันเราดูให้ไม่ได้หรอกไอ้เรื่องแบบว่าต้องเลิกต้องอะไรกันนะเพราะมันไม่ดีนะคุณกวาง
ไอ้เรื่องทะเลาะเนี่ยไอ้เรื่องทะเลาะเนี่ยก็บอกว่าเอออย่าไปทะเลาะกัน ถ้าเราพูดน้อยปุ๊บเราก็จะได้ไม่ทะเลาะกัน
เหลือเวลา10 นาทีนะครับเข้ามากันได้นะครับเวลานี้นะคุณกวาง
อัน นี้ที่ทำนายว่าทะเลาะกันนี่บอกให้รู้ก่อนว่าถ้าไม่ระวังอารมณ์และคำพูดดีๆมันก็มีเกณฑ์ทะเลาะได้
ใช่ คุณต้องเข้าใจแซ่ เข้าใจไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ชื่ออะไร แนง
อ่า
การงานเป็นไงบ้างคะช่วงนี้เอา
ชื่อแหน่งจริงเหรอ
นี่ไง แน่ง
เน่งเน่ง
แน่ง นะเดี๋ยวดูให้ว่าการงานเจ้าเป็นอย่างไรไพ่บอกว่าผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ใช่ไหม
ใช่
ไพ่บอกผู้ใหญ่สูงสุดพิเศษให้การสนับสนุนเจ้าเหน่ง แน่ง
เน่งค่ะเน่ง
เหน่งนะ
ไม่มีใครชื่อแหน่งอาจารย์เขา
แนงนะแนงแนงแนงนะ <laughs> ลิเกไง <laughs> แล้ว
ใครจะมาเป็นชื่อ
กดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ เวลาก็มีน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆพวกเจ้าก็ไม่อยากจะถามกัน
ถามกันเยอะแยะแล้วนี่ไง
เงาะ 46จะได้เป็นแฟนกับคนชื่อเจไหมคะเดี๋ยวดูให้นะคุณเงาะ
โอ้โอ้ย
งี้ ไพ่บอกไม่มีอะไรปิดกั้นครับคุณอยากจะทำอะไรก็ทำครับนะ3 วันนี้ไม่มีอะไรปิดกั้น พูดตรงๆไม่โกหก สุขสุ39โสดคนที่เจอวันนี้ กลับมาเขาชอบเราไหมคิดยังไงกับเราไพ่บอกว่ายังพิจารณาอยู่แต่เขาเหมือนกับเขายังไม่ไว้ใจเราอะไพ่มันเป็นอย่างเงี้ยนะยังเขายังไม่ไว้ใจเรา
ใช่ระแวงกลัว
ผมไม่โกหกนะ คือไพ่เขายังไม่ไว้ใจเรา นะสุข นะ มา เวลาเหลืออีกแค่เพียง10 นาทีสุดท้าย9 นาทีสุดท้ายเล เซ่ บอกว่าเลว นะ อ้าวจะผ่านโปรงานไหม ถามไปแล้วไม่ใช่เหรอ ชื่ออะไร แน่ง เป็นไงบ้างคะช่วงนี้ คุณมาถามการงานเป็นยังไงบ้างการงานผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมันเปลี่ยนไปแล้วโอ้มันเมื่อก่อนมันอ้วนใหญ่ไงเดี๋ยวนี้มันเล็กลง
ท็อปดูหน้าท็อป ดูหน้าเดี๋ยวดูหน้า
รู้แล้วเมื่อก่อนอ้วนใหญ่ไงเดี๋ยวนี้มันเล็กลงไป
อ้วนดำ
เดี๋ยวนี้ไม่ดำเลยก่อนแล้วไง
เดี๋ยวนี้ท็อปหล่อขึ้นทุกวันละ
ทาเจลนะ
ยิ่งยิ่งไม่ใช่เขาเรียกว่าเซรั่ม
เซรั่มนะ เซรั่ม
ถ้ามันเป็นเจลโอจะลองนะแต่นี่มันเป็นเซรั่มโอเมก้า
เบลฮึม เซรั่มชั้นสูงสุดพิเศษ
หน้าโอจะแหกเพราะเซรั่มหลายรอบ
ไม่หรอกผมผอมลงด้วยช่วงหลังเนี่ยกินอะไรไม่ค่อยจะได้ร่างกาย
ใช่ใช่ ทั้งผอมทั้งขาว
นะ
ทั้งหล่อทั้งแบบโอ้โหแบบ
ขอบคุณนะครับนะสำหรับ นะนี่มาแล้วนะหนึ่งดวงถามได้เลยนะชื่ออะไร
กลมกลมใจ กลมใจ
อ้อหวานเจี๊ยบ
อยู่หมัดเลย
นะอ้อหวานเจี๊ยบสวัสดีอ้อหวานเจี๊ยบเจ้ามีอะไรจะถามไหมอ้อหวานเจี๊ยบนะ อ่ะเข้ามากันได้ครับนะคนละ 9,999 แชร์อ้อยอ้อม26แชร์แล้วลูกนี่
อ่ะดูเดี๋ยวมีขึ้นไหมอ่ะไม่มี
แชร์แล้ว26ลูกนี่ชื่อปาล์ม
ลูกหนี้ที่ชื่อปารวัตร
วัน
EP มันจะจ่ายให้จบวันอังคารหมื่นกว่าจะได้ไหมคะ
มีโอกา
ได้ได้
สได้ว่างั้นนะว่าตามหน้าไพ่นะมันมีไพ่เหรียญขึ้น
อืม
มาครับถามได้นะครับขอบคุณนะครับคุณอ้อที่มอบของขวัญชั้นสูงสุดพิเศษ1 heartbeat นะ
เขาเรียกว่าใจส้มไหมอ่ะ
ใจส้มนะเข้ามากันได้ครับเพียงคนละ 9,000 ส่วนนี้ในนี้เอามาได้ครับดาว 9,999 ดวงนะเข้ามากันได้ นะ หวานเจี๊ยบนะ
มาถามได้ค่ะ
จิบ
กิฟต์แชร์แล้วก่อนสิ้นเดือนนี้จะได้เงิน1,000จากน้าต่อยไหมคะ
เราดูแค่3วันนี้ครับ3วันนี้ยังไม่ได้ครับนะมันเหมือนเขาไปหาเงินอยู่ช่วงเนี้ยว่าตามจริงนะ เหมือนเขาไปหาเงินอยู่ผมไม่โกหกหรอกหน้าไพ่มันว่างไปยังไงก็ไปอย่างนั้น
หน้าไพ่ไม่ใช่เหรียญที่ดี
มันไม่ใช่เหรียญนะ มาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,900
แล้วความหมายมันก็เป็นไพ่ของการทำงานหนักอะไรเงี้ยอืม
เงินหายากครับปัจจุบันนี้เอาไหนดูดิไหนหนึ่งใจส้มอ้อ
อ้อเดือนธันวาก่อนสิ้นปีนี้สามีที่ห่างกันหลายเดือนเขาคิดจะติดต่อมาเจรจาแน่นอนไหมคะ
เราดูแค่3วันนี้นะครับนะคุณอ้อหวานเจี๊ยบให้ดอกกุหลาบมา3ขอบคุณครับไพ่บอกมีการสื่อสารติดต่อนะครับ3วันนี้เราดูตามไพ่นะ3 วัน
ได้ติดต่อกันค่ะได้คุยกันทำสื่อ
นะ คุม3วันนี้นะครับไพ่บอกมีโอกาสได้ติดต่อพูดคุยเจรจาต่อรอง
โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย หรือจะไลน์หรือจะเฟซแล้วแต่เลย
นะ
ศักดิ์ชัย
เอา
กิฟถามไปแล้วใช่ไหมซิ
ถามกันเข้ามาได้ครับ
อ๋อถามไปแล้ว
เพียงคนละ 9,999 แชร์เหลือ5นาทีสุดท้ายครับใครจะทำอะไรก็ทำครับรีบครับนะเวลามีน้อยครับนะ ติดต่อดูดวงนะครับ ตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ เบอร์โทร 061-9922-645 092-592-9261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีแจกใบเกียรติบัตรขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับวชิระแก้วจินดาครับ เบอร์โทร 0849266658 ID LINE ajtop16 นะ
เอามา
อ่ะ
ขออาจารย์โอ้นะ
16 เหมือนกัน
โอสิริ16นะคะ15เป็นอะไรไม่รู้อ่ะมันมี2เครื่องนะโอสิริ15กับโอสิริ16แต่โอสิริ15เนี่ย มันไม่มีใครไลน์มาเป็นมาคนใหม่ๆเข้ามาเลยอ่ะไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะ
อ่ะ
ไม่รู้มันขัดข้องอะไรอ่ะ
เอานะก็
แต่ว่าโอสิริ16นี่ใครไลน์แอดเข้ามาได้นะคะ
เวลาเหลืออีก3เดือนเวลาเหลืออีก3นาทีสุดท้ายนะ3นาทีสุดท้ายนี้เจ้าต้องการสิ่งใดก็จงถามเข้ามาได้ ถ้าหมดไปเลยเวลา3นาทีนี้ไปแล้วเราก็จะออกไปทำรายการอื่นซึ่งเป็นรายการระดับเทพมาเองนะโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน
อาจารย์ท็อปจะบรรยายค่ะ
นะ ระดับมันระดับเทพมาเอง
อาจารย์ก็ไม่เข้าใจว่าไอรายการองค์เทพเสริมดวงอะไรการคนมีองค์เนี่ยทำไมจะต้องให้อาจารย์โอมานั่งปั้นจิ้มปั้นเจอเพื่ออะไร
ก็เดี๋ยวให้อาจารย์โอแสดงพลังในชั้นสูงมั่ง
ก็อาจารย์ท็อปเนี่ยแหละพูดไปอ่ะก็มีแต่คนฟังอาจารย์ท็อปไง เขาไม่ชอบฟังอาจารย์โอกัน
นะเดี๋ยวให้อาจารย์โอ
แล้วอาจารย์ท็อปก็บอกว่าอาจารย์โอพูดนอกเรื่องอยู่เรื่อยเลย
อย่าดึงอย่าดึงไงเพราะเดี๋ยวมันต้องมีเนื้อหาเฉพาะของมันเรื่องพวกนี้
งั้นโอก็ไม่พูดดีกว่านั่งเฉยๆ
มาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม
เวลาของเรามีน้อยแล้วนะครับ จะหมดแล้วนะครับนะไปแล้วนะครับนะ
เอาไปแล้วเหรอ
เครื่องนี้ออกก่อนอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนั้นมันก็ตามออกมาอีก 2-3 นาทีไง
ใน Facebook เหลืออีก2 นาทีนะคะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามให้สัญญาณหน่อยนะจะกดไลค์กด หัวใจอะไรเข้ามาก็ได้ว่า ว่าอยากจะถามอยู่นะคะกำลังพิมพ์อยู่นะอะไรประมาณเนี้ย ใช่ไหม ว่าแบบว่ากำลังจะถามแล้วอะไรเงี้ยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะออกแล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ คุณยิ่งอาจารย์ครับอ๋อไม่คุณยิ่งไม่ได้แชร์นะคะ แชร์ไหมอาจารย์ครับดูดิ ดูดิ
คือไม่มีผู้แชร์ครับ
ของโอ้มันไม่มีตัวอักษรอะไรขึ้นมาเลย
เขาไม่มีผู้แชร์เราดูให้ไม่ได้ถ้ามีผู้แชร์จะดูให้ได้ครับนะสำหรับคนที่ไม่มีผู้แชร์ผมถือว่าสละสิทธิ์
เออจริงด้วยอันนี้มันเพิ่งขึ้น
เขาไม่มีผู้แชร์
อาจารย์ครับวันที่ผมคบอยู่ตอนนี้เขารักผมจริงไหมครับ
ไม่มีผู้แชร์ครับ
วันที่ยังไงอะคะ
คนที่จริงๆเขาจะพิมพ์คำว่าคนที่มันอยู่ใกล้กันเท่านั้นเอง ถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์นะครับเวลาเหลืออีก2 นาทีสุดท้าย
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูก่อนแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะทำไมถึงให้แชร์ก่อนแล้วค่อยพิมพ์เพราะว่าผู้แชร์มันจะได้ขึ้นหลังชื่อนะคะจะมีสัญลักษณ์ผู้แชร์ขึ้นหลังชื่อนะคะถ้าคุณแชร์ก่อนแล้วค่อยมาพิมพ์นะคะ
ถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละไปเองโดยอัตโนมัติเนอร์นะ
เร็วนะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปห้องน้ำก่อนแล้วมาทำรายการที่ stream ไลฟ์สดใน YouTube ต่อนะคะ
มันจะหมดเวลาแล้วนะ
เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนนะ
ไปเลยเดี๋ยวผมออกแล้วไปแล้วเอาออกไป
คงไม่มีใครถามแล้วมั้ง